อ่าพบกันคลิปที่สองครับผมตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วครับกำลังจะไปเติมน้ำมันครับอันนี้ให้พี่เขาขับเองเลยครับ เพราะว่าซื้อรถมายังไม่ชินรถเลยครับ โดนแซวอยู่ครับว่าสิงควันดำมาขับเบนซินเครื่องเงียบ กำลังไปปั๊มน้ำมันนะครับ ไปลองเติม อี แปดห้า ครับผม บริการดีมากเลยครับพี่เอฟสุดยอดเลยครับ ปั๊มก็อยู่ห่างจากนี่ก็ประมาณสิบโลโดยประมาณครับ เพราะจากหน้าวัดไปปากซอยก็หกโลครึ่ง ไม่เกินสิบโลครับจากบ้านไปปั๊ม กำลังออกไปเติมนะครับก็ตอนนี้ยังเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าอยู่ที่ กลับมาจากกรุงเทพเมื่อวานนะครับ <coughs> นี่เสร็จแล้วครับ ก็ โอเคครับเดี๋ยวหยุดไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอที่ปั๊มอีกทีนะครับผม